สบายดีจ้าป้าลุง มื้อนี้สาวนอมกะมาขายเครื่องคือเดิมเหมือนเก่า อันนี้ก็คือหนังเค็ม เส้นใหญ่ๆ อ่อนๆ เลยพี่น้อง สาวนอมจี้ละคืนนี้ เห็ดดิน เห็ดบ้านเฮานี่แหละ เฮาไปเก็บเช้านี่ กับข้าวอีนก กับข้าวอีดาว พี่น้อง ขายเห็ดขายหอน เห็ดไข่เด้อ อันนี้เด้อ โอ้ย ตาแซ่บ เห็ดไข่จ้า ดอกเยอะๆ ใหญ่ๆ แจ่วแซ่บขนาดนี้ สาวนอมเอาให้แม่แล่ห้าดอก เพิ่นมาแจ่ว มะนาว มาแตงขายจ้า เอาเลยลูกค้า เอาเลยจักจานหนึ่งอ่ะ 15,000 เฮาตะกี้เฮาขายจาน 20 พู้นสิเบิดแล้ว เฮาลดลง 5,000 ละ เอาแม่สิใส่ถุงให้นี่ เอาตัวนี้เนาะ พี่น้อง เห็ด ถาดหนึ่ง 15,000 15,000 กะตกอยู่ ถาด 50 บาทพี่น้อง 50 บาทเด้อ นี่สาวนอมขายนี่ เห็ดรวม เห็ดละโงก เห็ดละโงก เห็ดไข่ มีเห็ดละโงก เห็ดไข่ แล้วก็เห็ดดินนั่นแหละพี่น้อง เห็ดไข่ขาว อันนี้ก็มะนาว มะนาวก็ขายจ้า ขายหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย สาวนอมค่ะ ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้ก็หอยเด้อ หอยขี้กระต่าย หอยโป๊ะ ซื้อเด้อพี่น้องเอ้ย มาซื้อเด้อ อันนี้ก็แมงดา ตัวนี้ แมงดา ดิ แมงดาเด้อพี่น้อง อันนี้เด้อ นุ่งส่งเอามาแน่ แมงดาเด้อพี่น้อง แมงดาเด้อพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอัน 10 บาท ตัวละ 10 บาทจ้า แมงดาธรรมชาติ อันนี้ก็กบ กบพ่อน้องบีมไปการพี่น้องคืนนี้ ตายแล้วติ ยังเนาะ กบ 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 กบ
ขายเลยน้อง
ตัว 4,000 หอมได้ เฮาก็ซื้อโต 3,000 เฮาก็ได้โตละพัน
ลูกบักลัดอันนี้
กบก็มีเด้อ บ่เฮ็ด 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 เบิ่งแม่น้องบีมนะพี่น้อง ความดื้อ จะใคร่เอาของแม่มากินได้บัดนี้ บ่เฮ็ดลูก บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด คนจบอีแม่ คูณอีแม่ บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดเด้อ ดิ้นนะ มาม่ำหยัง บ่ พอ พอ ลูกกินหลายแล้วมื้อนี้ค่ะ ได้ขายแมงดาแล้วพี่น้อง สามโต ลูกค้ามาซื้อ ขายหน้าบ้านเลยจ้ะพี่น้องเอ๋ย เห็ดกะหลายถาดอยู่ ยังเท่านี้แหละพี่น้อง บ่มีคนซื้อก็สาวนอมก็เอาไว้กิน เห็ดเฮาไปเก็บเองเนาะ มื้อเช้านี่ไปเก็บกับสาวนุกกันนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป คันไปเก็บเห็ดน่ะบ่ได้ถ่ายคลิปดอกพี่น้องเอ้ย คันบ่มีผู้ไปนำ แล้วก็ผู้หนึ่งจับกล้อง ผู้หนึ่งถ่ายคลิป แม่นไผก็ต่างคนต่างเก็บหั้นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป สาวนอมก็พอสาวนอมจะเก็บ สาวนอมก็พอสาวนอมจะเก็บก็บ่อยากถ่ายหั้นนะ สาวนุกก็เก็บพอสาวนุกก็เลยบ่ถ่าย ก็เลยก็ว่าอย่าซะ บ่ถ่ายก็ดอก ได้เห็ดกะต่าหนึ่งสาวนอมมาพี่น้อง กะต่าใหญ่นั่นแหละ กะต่านี่แหละ นี่ๆ สาวนอมเก็บมากะต่านี่แหละ น้องบีมบ่ <laughs> หมากอึ แม่พลอยก็ขาย ขายทุกอย่างเลยจ้า หนังเค็มนี้ตอกใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย จี่จั่งสิแซ่บ อ่อนนุ่มๆ ขนาดเลยจี่ ตอนนี้ก็ถ้าลูกค้ามาซื้อเครื่อง เงียบขนาดพี่น้องเอ้ย ลูกค้าบ่มี อันนั้นก็คือตู้สาวนอมพี่น้อง เครื่องก็สิบ่หลายแซ่ <laughs> เอาสมแฮงเฮามี มีเงินซื้อมาใส่ก็แซ่ใส่ขาย จุดพิเศษก็แม่นเอ็มร้อยล่ะพี่น้อง คนมักซื้อ เอ็มร้อย กระทิงแดง ก็เป็นกาแฟจั่งซี้แหละพี่น้อง สปอนเซอร์ นม ไวตามิลค์ แล้วก็โอซอกโออิชิ น้ำ เหลือขายก็ลูกกินพี่น้อง บ้านสาวนอมก็เป็นอันนี้แหละ ค่ำมาก็บ่มีคนแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ขายแต่กลางเว็น ก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเอ้ย เบิดแล้วจ้า ผักบุ้ง ผักบุ้งยืดน้ำงามๆ เด้อ ค่ำมืดลืดตาแล้วพี่น้อง สาวนอมก็สิได้ปิดร้านแล้วจ้า ขายของอยู่นี่แหละพี่น้อง ລູກຄ້າກາຍມາ ເຂົາເຈົ້າກໍບໍ່ຊື້. ຂາຍຂອງຢ່າງນີ້ລະຈ້າ. ນີ້ຫອຍນີ້ ຫອຍນີ້ປຸຍ ຢ່າງນີ້ລະ. ກົບເດີ ແມ່ເອົາຜັກແວ່ນມາ ໄວໆ. ໂອ້ ຖິ້ມແຮງອະແທ້. ກົບເດີ ມີຂາຍເດີ ປະມານ 2 ໂລ. ຜັກແວ່ນເດີ ຜັກແວ່ນນີ້ ມີຂາຍເດີ ຜັກແວ່ນກະນີ້ ງາມໆນີ້ ຜັກແວ່ນນີ້ ມັດລະ 2000 ນີ້ ຄັນເອົາຫຼາຍລະສາມມັດ ສາມມັດຫ້າ ນີ້. ອັນນີ້ກະເຫັດດິນກະມີນີ້ ງາມໆ ເຫັດໄຂ່ເຫັດເຄີຍນີ້ ນີ້ ກຳລັງຊິວາງຂາຍໜ້າບ້ານ. ນັ່ງຂາຍເຄື່ອງພີ່ນ້ອງ <laughs> ເມື່ອຍຖ້າລະ ບໍ່ມີລູກຄ້າມາ ສາວນ້ອມກໍຊິໄດ້ປິດຮ້ານແລ້ວຈ້າ ເພາະວ່າມັນກໍຄ່ຳ ກໍນັ້ນລະ ສາວນ້ອມກໍຊິໄດ້ເຮັດຂອງກິນໃຫ້ພໍ່ນ້ອງບີມກິນລະພີ່ນ້ອງ. ກິນເຂົ້າແລງແລ້ວບັດນີ້. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີຈ້າ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຊ່ອງສາວນ້ອມພາແຊບເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບພະຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີຈ້າ. ຄິດຮອດໝົດສູ່ຄູ່ໝົດສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ຫາຢູ່ຫາກິນຕາມບ້ານຕາມເມືອງເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີອັນໃດກະເອົາລົງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ບໍ່ມີກະບໍ່ໄດ້ເອົາລົງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຄລິບກະເຮັດມື້ລະຄລິບສອງຄລິບ. ຂໍກໍຝາກຕິດຕາມຝາກຊົມຊ່ອງສາວນ້ອມແດ່ເດີຈ້າ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຄອບຄົວເມຍນ້ອຍຂອງສາວນ້ອມແດ່. ຜິດພາດປະການໃດກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພອີກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂອບໃຈເດີຈ້າທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບສາວນ້ອມ. ຕິດຕາມຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ ວ່າສາວນ້ອມຊິເຮັດຫຍັງໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ຄິດຮອດພີ່ນ້ອງເດີ ຄິດຮອດປ້າລຸງ ວ່າຊິຊວນສາວນົກໄລຟ໌ສົດຢູ່ຫຼາຍມື້ພີ່ນ້ອງ ໄລຟ໌ສົດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ. ໄປຫາເງິນແລ້ວໜ້າດຳໜ້າແຫຼ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຟ້າກໍຂຶ້ນນີ້ <laughs> ຟ້າຂຶ້ນ ນີ້ບໍ່ ເຫັນເລີຍນີ້ ຟ້າຂຶ້ນ ຫາເງິນຫຼາຍໜ້າດຳໜ້າແຫຼ້. ຫາເງິນເພື່ອລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຫຍັງກໍເພື່ອລູກເບິດຄູ່ສິ່ງຄູ່ຢ່າງ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີຈ້າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສາວນ້ອມກໍຂໍລາໄປແລ້ວຈ້າ. ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊຊ່ອງພານ້ອມພາແຊບເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ. ຂໍຂອບໃຈເດີຈ້າ.